ท่าภูชาแนลนะฮะ ตอนนี้นะครับ รถอะไรมาส่งนะครับของพี่เอสชัยนะฮะ FC ก็นะครับแล้วก็มาดูนะครับที่บ้านของพี่เอสชัยด้วยนะฮะก็จะทำบ้านใหม่นะครับ สวยสวยนะครับ อืมนะฮะนี่นะฮะ FC นี่นะครับ มีใครมาส่งอะไรเนาะอ่านะฮะตรงตะแคร่หรือเปล่านะครับ
หรือไม่ไอ้นั่นน่ะไอ้เดียวนะที่ที่เห็นน่ะคือมันจะมันจะโค้งหน่อยนึงมันเอ็นหลังได้
อ่า อ๋อ
เอนหลังได้นะครับ
ใช่ ผมนึกว่าใครสั่งอะผมก็เลยไม่ไปเลยไม่ได้ไม่รู้ว่ายกกลับไงผมเลยเอาตรงนั้นลงเลย
นี่นะครับ อ๋อใช่หรือเปล่านะฮะ
ทำอะไรนี่นะให้น้องพิมทอง
แต่แค่นะฮะ
ไม่ให้นี่ไง ตัวใหญ่ไอ้นั้นมันเป็นแค่นอนโค้ง
อ้าวผมเจอพระเอกครับ
อ่า
อ่า สวัสดีนะครับ แมงทับภูนะครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ไปเปลี่ยนเป็นตัว
โอ้นะครับ
นี่นะฮะ
จะออกกล้องด้วยนะครับ
โค้งมันจะเอ็นนอนได้นิดนึง
อืม
ก็หลังจากที่ไม่เจอกันเนาะนะครับ
อ่า นะครับ
วันนี้แมงทับภูก็มาถ่ายคลิปแล้ว
อืม อันนี้อะไรใครสั่งนะ
ของพี่ชายครับ
ของพี่ชัยนะฮะ
แต่ว่าเอ่อเขาจะสั่งอีกแบบนึง
อ่าแต่ว่าเอามาผิดใช่ไหม
ก็ไม่เชิงเหมือนกัน แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ
อืมใช้ได้แล้วพี่ชัยเอาไหม
เดี๋ยวก็ดู ครับผม
เอาไหมเนี่ยพี่ชัยเอาไหม
ไม่ใช่
น่าจะเอาอยู่นะ
เนี่ย
เอาอยู่เอาอยู่
เพื่อมันโค้งมาตรงนี้แล้วก็เหยียบ
อ่า
ต้องหาพี่ชัยเลย
นี่นะฮะ FC อ่ะนี่ครับ
นายตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ก็สามไปเลย
ใช้ได้ไหมอันนี้นะครับ
ก็ยังได้อยู่นะ
แล้วก็แต่ นี่นะครับก็
ไม่ได้เขาจะทำงานไว้ตรงนี้
อ๋อจะทำงานตรงนี้นะครับผม
ทำงานอีก ตัวนี้ก็วางไว้ตรงนี้
อ่านะฮะ
ตัวนี้ไข่ไว้นั่งทานข้าว ครับเอาไว้นั่งทานข้าว
อืม
ข้าว
นายบอกว่าเอาไว้นั่งทานข้าวนะครับ
อ่าพี่ชัยบอกว่านั่งทานข้าวนะฮะ
เวลาแบบอยู่หน้างานนะครับผม
อ่านี่นะครับ เราก็ยกมาอีกตัวหนึ่งแล้วฮะเนาะอ่านี่ครับ สวยมากนะฮะเนาะอ่า
มันดีกว่า
นี่นะครับ
ห้าร้อยมันเล็กไป
อืม
อันเนี้พันห้าพันห้าอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้บอกตัวไม้นี่คือพันห้านะครับ
อันนี้สามห้าศูนย์
สามร้อยห้าสิบบาทตัวนี้เท่าไหร่ครับ
พันห้า
ห้าร้อยบาทแต่มีเป็นไม้เนาะไม้พลาสติกนะ
พันห้าร้อยอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่ชัย อันนี้
ตัวยกหัวเออเอาเหรอ ก็เอาของพี่ลงก่อน ได้ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผ่านมาค่อยนะ
อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยสามร้อยห้าสิบบาท
นี่นะฮะ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะ FC เตียงไม้
อันนี้เป็นไม้จริงนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับแค่
อันนี้ไม้ไผ่นะสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ไม้ไผ่นะ FC อ่านะครับ
แปด
ก็มันมีคานกลางก็หนาแน่นอยู่ตัวเนี้ย
แปด
หนาแน่นอยู่นะครับ
หนาแน่นอยู่มันมีคานอยู่
ลองขย่มหน่อยนะ
ขยมขยมไม่ใช่เลยครับ
เออขย่ม
ฮะขยมเหรอ่ะ
เออ นี่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ใช้ได้นะ มันไม่หักนะ
มันไม่หักเอาอื่นโอ้โห
เออเหรอเออ
ไม่ไอตัวนี้เนี่ย
เออ
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าใช่ไหมเออ
ไม้ ไม้
นะครับ
ขยมอีก
นี่นะครับนะฮะนี่นะฮะ FC
อ่าสรุปว่าตัวนี้มันแข็งแรงอยู่แล้ว
แข็งแรงนะฮะเนาะ
ไม้จริงครับอันนี้เป็นไม้อะไรนะครับ
ก็อ่ามีรถมาส่งของนะคือเตียงนะครับสองตัวนะฮะ
ไม้ยางนา โอเคที่ก็
เตียงไม้กับเตียงไม้ไผ่นะฮะเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลงไว้ตรงไว้ทานอาหารทาน่ข้าว
อ่าเตียงไม้ก็คือ อา
ไผ่
พันห้าร้อยนะครับ
ข้าวนะ
นะครับ
แล้วก็
ทาน
ตรงนี้
อ่าอันนี้สาม
ข้าวนะ
ก็จะเป็นเตียงนั่งเล่นนะ
ร้อยสิบ อันนี้เตียงไม้ไผ่คือนั่งเล่นนะฮะ
เตียงนั่งเล่น
แล้วก็เตียง
เพราะว่าเหมือน
ไม้ก็คือนั่งกินข้าวนะครับเนาะพี่ชัยเนี่ย
เพราะว่าทำตรงนี้ก็เอาลงเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีชานยื่นออกมา
อ่านะครับผม
อืม
นี่นะฮะ
ก็จะ
อันนี้ได้อ่านะฮะ
ประมาณนี้เนี่ยครับ
อ๋อนะครับ
ไว้ไว้ขีดท้ายเลยครับผม
ก็
สองเมตรก็จะวางเตียงตรงนี้ได้พอดี
นะครับ อืมครับ
วางเตียง
ใช่จะวางช่วงนี้แหละครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
เตียงตัวนี้
ใช่
ไม้เอาไว้นั่งรับทานอาหารกัน
เพราะมันจะเป็น ใช่มันจะเป็นเป็นระแนงยื่นออกมาสองเมตรแต่ว่าเป็น
อืม
ครับผม
พื้นลอยเหมือนกัน
อ่ะพื้นลอย
ดู พื้นลอยสองเมตร แล้วก็เตียงมา
ก็แสดงว่าเราเราต้องต่ออย่างนี้มาใช่ไหม
ครับทำเป็นมุกออกมาสองเมตร
อ๋อ
อืม
โอเคทำเป็นมุกออกมา
ตรงนี้ก็จะนั่งทานอาหาร
ครับ
นะฮะ
ครับ ก็จะนั่นขึ้นมาเพราะถ้าทำออกมาไม่มีที่นั่งมันก็จะยังไงอยู่
อืมใช่ครับก็มีที่นั่งนะครับไว้ตรง
จะทำเป็นระแนง ใช่
นี่คือจุดบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือตัวบ้านนะครับ
ใช่
นี่ฮะ
นะคือโครงการนะครับที่จะทำเนาะ
มาพอดีไปเจอพอดีนะ
อืมนั่งก่อนเลยครับประเดิม
ครับ
เอาเชิญเลยครับพ่อหนุ่ม
ก่อนนะครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ โอ้โหนั่งปุ๊บมึงเกงหัวเข่าขาด
นั่ง
เหรอโอ๊ยอันนี้มัน
เลยนะฮะ อืมเอ้ยเส้นเส้นอะไรอ่ะ
มันสไตล์นะ
มีเส้นเลย
มีเส้นเลยนะดำๆเลยนะ
มีเส้นด้วย น้ำดำเพื่อนกางเกงอ่ะแมงนาพูนะ
เออนี่นะครับผม
FC นะอันนี้เป็นวัยรุ่นเนาะเออวัยรุ่นก็ต้องแต่งตัวแนวนี้นะครับ FC นะวัยรุ่นนะ
อืม ดอกเดียวอ่านะครับผม อ่าวัยรุ่นนะครับผมเนาะ
เอาเตียงลง เตียงไม่ไผ่
เอา
อ่านี่ครับนี่นะครับ
ไม่ต้องทาไม้ยางนา
FC ก็คือนะครับเมื่อวานนี้หลังจากเมื่อวานนี้ดันดินนะครับ
ไม้ยางนาเขาบอก
ไม่เป็นไรไผ่ถึงทาไม่เป็น
อ่าดันดินเข้าไปนะฮะเนาะ FC เนาะ
แต่ถ้ามันตากแดดหนักกว่านี้ไม่เป็นไร
ดันดินเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ปรับดินเพียงเท่ากันนะ FC แล้วยกกระท่อมออกนะครับเมื่อวานหลายๆคนนะครับเนาะยกกระท่อมออกไปไว้นู่นครับ
ที่นั้นเป็นเพราะมันอยู่ในร่ม ถ้ามันตากแดดหนักตากน้ำมันมอด ตามน้ำเวลา ถ้าอย่างเงี้ย ดีกว่า
กระท่อมตั้งแต่แรกอยู่นี่นะฮะ FC อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วยกกระท่อมไปไว้ตรงนู้นนะครับนั่งกระดันจะดันเข้าไปอีกนะฮะเนาะดิน
ที่ไม่ไผ่ก็ทนแดด
แต่ไม้ไผ่ที่บ้านผมเขามีกันลมควันนะ
นะครับผมอ่านะฮะ อ่าขอบคุณมากๆนะครับ
ลมควันไม่
FC ทุกท่านนะครับ
มอดกันหมดเลยครับ
ที่กดให้นะครับผม
ลมจนเป็นสีน้ำตาลนี่แบบว่ามอดเขาไม่ชอบเลยนะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ
ไม้ไผ่ที่
นี่นะครับ
จะมีกลิ่นไป
มันมีกลิ่น แต่กลิ่นไม้ไผ่หอมนะเวลาโดนโดนโดนควันโดนอะไรแล้ว
นี่นะฮะ
ก่อไฟใต้แคร่อะไรติดลมไปเลย
ใช่
นี่นี่นี่ก็มีการนะมา
อืม
ไม้แน่นอยู่ครับมีคานรองรับสองสี่ตัวเนี่ยโอ้โหหลายตัวเลยนะแค่ตัวนิดเดียวนะแต่คานเยอะนะแต่คานเยอะแสดงว่าร้านนี้ก็ใส่ใจเรื่องอาความรับน้ำหนักกับน้ำหนัก
แน่นนะฮะ อืม น้ำหนักนะฮะ
ก็เมื่อเช้าก็เห็นคันหนึ่งวิ่งผ่านไปนะเต็มเลยไม้ตัวเนี้ยเขามาขาย
ครับผม อืม
แต่เราไม่ได้จอดถามราคาหรอกคือเจ้านี่เขาราคาเขาบอกว่าเขาเขาถูก
ครับผม อืมเป็นพันห้าเนาะ
ครับเห็นป้าหวางเห็นป้าหวางบอกว่าถูกกว่าเจ้าอื่นก็เลยเอาลงที่ถูกกว่าจะถูกกว่าสามร้อย
ครับผม
อันนี้ก็ถูกกว่า
ปกติ
อ่า
นะฮะ
ไม้เนื้อไม้เดียวกัน
ได้แค่นี้ก็นอนได้แล้วครับนะขนาดตัวนี้ยังนอนได้เลยเนี่ย
อ่า นอนได้นอนได้นะฮะ
เอาไว้แบบว่า <laughs> แอบหลับ
สีทองวิ่งเล่น
เออแอบหลับนะ
หลับหลับ
เย็นสบายตรงสวนยางมันต้องมีอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ในสวนยางของเราบรรยากาศมันลมมันพัดอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยขนาดนี้เฉยลมยังพัดขนาดนี้
ใช่ แม่เสียงใดแค่นะฮะถ้ารู้ว่าลุงพันธุ์ไม่ได้เอาไปนะแจ้ว
ไหน
เดี๋ยวฮะ
ไม่ต้องเสียนั่นไง
ไม่เป็นไร
แย่เลย
เฮ้ยแต่ตัวนั้นมันผุแล้วนะพี่ชาย
ผูแล้วเหรอ
ผมไปนั่งตรงหัวนะต้องนั่ง
อ้าว
อืม
ดีๆนะ มันมี
เหรอ
รอยผุแล้วนะ
ไม่เป็นไรเรายังมีนี่อีกตัวหนึ่ง
อืม
เออ
ที่ทำเพราะว่ามันไว้ทำอาหารด้านหลัง
ตัวนี้ยังแข็งแรงอยู่ครับแต่ตัวนั้น
ใช่ยังแข็งแรง
เริ่มไปแล้วนะครับ
ครับ
สังเกตจากไม้มันจะสีดำๆนะตรงนั้นนะ
อืม
นี่
แสดงว่า
อันนี้ตำพริกได้สบาย
ตำพริกไม่จะไม่เป็นไรเลย
ตามพี่ได้สบาย นะครับ
แต่ตัวนี้มันต้องไว้ทำอาหารเพราะตัวนี้มันทำอาหารด้วยนั่งกินด้วยมันก็เลยแคบ
มองเลยแคบ
ใช่
อืม
เดี๋ยวโอเคแล้ว
อ่านะครับนะโต๊ะอาหารนะครับนั่งกินอาหารกันเรามวงกินกัน
ใช่
กินได้หลายคนนะครับ อร่อยนะฮะ
เราใช้เวลาประมาณสิบวันใช่ไหมครับคิดว่า
ก็ ไม่เกินสิบห้าวัน
อ่าไม่เกินสิบห้าวัน
ถ้าอุปกรณ์ครบ
อ่า
อืม
มากองไว้ทีเดียวเลยนะที่
ไม่เกินสิบห้าอ่า
แล้วก็รูป
วันนี้ช่างตั้มไปสั่งกันวันนี้ตุ้มเดียว
ช่างรุมทำเลย
ใช่เขาก็เร่งทำเลยผมก็อาจจะมา
ใช่
อ่า
ช่วยแกทำด้วยเพราะมันจะได้ไวเพราะไม่มีลูกมือ
ครับใช่ก็พี่ชายเป็น
อืม
ไม่มีผู้ช่วยครับ
ช่างอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ไม่มีผู้ช่วยก็เลยบอกเอองั้นก็เดี๋ยวช่วยทำแล้ว
ช่างครับ อืม
ช่างจำเป็น
กันมันจะได้ไว
ช่างจำเป็นแต่พี่ชายค่าทำดีนะผม
ช่างจำเป็นก็คือต้องเป็นทุกอย่าง ช่างจำเป็น
ผมก็ดูว่าพี่ชายก็ช่างเลยแหละฮะ
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวช่วยทำไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่า ครับผม
เพราะถ้าเรามีเราอีกแรงหนึ่งก็งานก็จะเดินเร็วหน่อย
จำเป็นเป็นไม่เป็นก็ต้องทำ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
จริงๆแกก็คือพูดจริงนะช่างตั้มแกทำกำไรแกค่าช่างไม่ได้เยอะ
ครับผม
ไม่ได้เยอะแต่ว่าเออเดี๋ยวตัวแกถ้าเอาไปจ้างมันก็ไม่เหลือ
ใช่
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็ต้องเสียค่าช่าง
ใช่เสียค่าจ้างเพิ่มไปอีก
ไปอีกหาเงินจ้างอีก
มาอีกนะฮะ
ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแล้วกัน
พี่ชัยก็ถือว่าได้มาเป็นอีกแรงหนึ่งแบบว่าทำบ้านตัวเองก็ภูมิใจนะ
ใช่
ดอกยางเหมือนดอกสะเดาเลยเนาะ
นะ อย่าอย่าอย่าไปกินนะ
โอเค กิน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟองฟอดนะฮะ
ได้ฮะกินได้
เหรอ
กินได้ฮะ
อ่านะครับอ๋อก็คือ
ใช่เหรอพี่พี่ชัย
ใบยางใบ
ความคืบหน้านะครับของ
เออเอาไปทำเป็นใบ
อีกแล้ว
บ้านพี่
ยางน้ำมันหอยไงฮะ
แอดชัยนะฮะ แล้วก็
เดี๋ยวผมผัดให้
ก็ดูเหมือนดอก
มันทำได้จริง
แล้วก็มีรถ
แล้วใครจะกินพี่
ๆก็
ส่งของนะครับ คือ
แมงกะบี้ไง
โอ้โหทำไมต้องผมด้วย
เตียงนะฮะ FC
ผมทำให้แล้วแมงกะบี้ก็ชิมไง
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตจบคลิปนะ
มอง ดอกสะเดา
ไม่
ครับฝาก
เออใช่
ไม่ไม่ใช่ต้องเถอะทั้งไฟด้วยครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ไฟมันก็ใช่นะมัน
เออเนาะ
ขอบคุณมาก
แดงๆด้วยนะ
ๆ ครับผม
ถ้ามองยังเหมือนจริงๆถ้า.